สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม วรรณสิงห์นะครับ เรียกสั้นๆว่าสิงห์แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นเกียรติอย่างมากเพราะผมได้คุยกับตัวจริง นะครับ ตัวจริงด้านการอนุรักษ์ ด้านการรักษาทรัพยากร ด้านการดูแลโลกใบนี้ ผมเองอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในการลงพื้นที่จริงเท่ากับทุกท่านนะครับ แต่วันนี้เราจะมีประสบการณ์ ในการเปลี่ยนแปลงในอีกแบบหนึ่งนะครับ คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่อาจจะอยู่คนละวงจรกับสิ่งที่ทุกท่านทำอยู่ มาแลกเปลี่ยนกัน
ก่อนอื่นนะครับ ก็เอาใจช่วยคนจังหวัดเชียงรายก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ประสบน้ำท่วม และยิ่งทุกวันนี้เราไปสนใจเรื่องคาร์บอนเครดิตกันมาก ปรากฏว่าเราไปมองต้นไม้กลายเป็นแค่ ซี โอ สอง
เป็นผลพลอยได้ที่เริ่มจากการทำเกษตรอินทรีย์ก็คือเรื่องของการดูแลป่าน้ำมีชีวิต เพื่อให้ดินน้ำป่ามีชีวิต
แล้วตอนนี้ผมก็ happy อีก อีกหน่วยงานหนึ่งคือปตท ถ้าทำเมื่อสิบปีที่แล้วปัญหาพวกอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ได้สายไปเลยทีเดียว
ในเรื่องของหญ้าแฝกเนี่ยผมเชื่อว่าเราได้ยินกันมาตั้งแต่พระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าท่านทรงงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แฝกคือสิ่งหนึ่งที่ไปส่งเสริมเรื่องดิน เรื่องน้ำ เรื่องการใช้เพื่อรักษาอนุรักษ์ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นในพื้นที่ ไปส่งต่อยังพืชประธาน ก็คือไม้ผลหรือว่าพืชทางการเกษตรที่ปลูกในแปลง
ต้นเโชว์ถุงนะคะ วันนี้เราก็มีเป็นของที่ระลึกที่เราแจกให้กับผู้ร่วมงานด้วยนะคะวันนี้
ต่อการอนุรักษ์ผืนป่าแก่คนในชุมชน เราจึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ในแง่ของการส่งเสริมของคนเรา หากปราศจากป่าเสียแล้ว คนเราคงอยู่กันไม่ได้ ขอสร้างสรรค์การแสดงที่เป็นพลังขับเคลื่อนในการสร้างจิตสำนึกส่งเสริมการอนุรักษ์ป่าชุมชน
คณะกรรมการ ผู้เข้ารับรางวัล สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่อยู่ณห้องประชุมแห่งนี้ และรับชมผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีมอบรางวัล การประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ สิบสาม และพิธีมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบสอง ค่ะ
นะทั้งสองเรื่องนี้นะครับทั้งสองโครงการเป็นโครงการที่ช่วย รณรงค์นะครับให้เรา ทั้งรักสิ่งแวดล้อมช่วยสังคมชุมชนนะครับสร้างมูลค่าเพิ่มนะมีนวัตกรรมใหม่ๆมีแนวคิดใหม่ๆนะที่จะมาช่วยกันสร้างให้ โลกของเรา ดีขึ้นต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ
รางวัลประเภทชุมชนได้แก่ ชุมชนบ้านปง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ชุมชนตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยาค่ะ ป่าชุมชนบ้านหนองหินเขาสูง อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ กลุ่มอนุรักษ์ปะการังเกาะหมาก อำเภอเกาะกูด จังหวัดตราดค่ะ โรงเรียนวัดถนนกะเพราค่ะ นวัตกรน้อยรักท้องถิ่น อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ กลุ่มเยาวชนรู้รักบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬค่ะ กลุ่มเยาวชนโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา อำเภอบัวเชษฐ์ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ โรงเรียนเทศบาลบ้านเขานิเวศ อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนองค่ะ จ่าสิบโทสุทินทองเอ็ม อำเภอกงไกรราช จังหวัดสุโขทัยค่ะ อ้วนกลมแฮปปี้ฟาร์ม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ นางสาวอัญชลีบารมีรุ่งเรือง อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ รอยกระจกครอบเหนือคลองราหูบิน โดยนายชนะจันฉ่ำค่ะ ชุมชนธรรมชาติศึกษาบ้านห้วยเดื่อ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ชุมชนตำบลผักไหม อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ชุมชนป่าดงทำเลดอนใหญ่ บ้านหนองบัว อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ชุมชนตำบลบ้านพลวง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ค่ะ หน่วยงาน รางวัลชนะเลิศ โล่พระราชทานได้แก่ กลุ่มสมาชิกเกษตรกรบ้านห้วยขมิ้นใน ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แฮ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายสุรศักดิ์ แสงสิงขรศรีมา จังหวัดเชียงรายค่ะ นางประนอมทองงาม จังหวัดอุทัยธานีค่ะ โครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ โดยกลุ่มยุวชนผลิตภัณฑ์จากหญ้าแฝก โรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ผลงานโคมไฟสีทองกลองยาว โดยนางสาวอัชราเนตรศรีวัฒน์ค่ะ โดยทีมเววิลาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยเราทราบครับ ความท้าทายของโลก ความเปลี่ยนแปลงของโลก มันมีเรื่องมากมายถ้าทุกคนได้ช่วยกันทุกคน ร่วมมือกันเนี่ยผมคิดว่าเราจะสามารถที่จะก้าวข้าม เรื่องของสภาวะโลกร้อนหรืออย่างน้อยที่สุด